มีหนี้อย่ากลัว ควบรวมหนี้เพื่อลดภาระได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ไอบังนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมไม่สามารถอัดเสียงตัวเองได้นะครับ เนื่องจากว่าเสียงดังมาก มหกรรมแก้หนี้ไม่ใช่เพิ่งออกมานะครับ กิจกรรมนี้ได้เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบหก กันยานะครับที่ผ่านมา เป็นการลงทะเบียนออนไลน์ของโครงการนี้นะครับ และวันที่ สี่ พฤศจิกายน นายกรัฐมนตรีได้ออกมาพูดในช่องไทยคู่ฟ้านะครับมาฟังรายละเอียดของนายกรัฐมนตรีกันดูนะครับ
สวัสดีครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ผู้บริหารกระทรวงการคลัง และธนาคารแห่งประเทศไทย ประธานสมาคมสถาบันการเงินของรัฐ ผู้บริหารสถาบันการเงินและหน่วยงานพันธมิตรทุกแห่ง สถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบทำให้ปัญหาหนี้ครัวเรือนของไทยเสื่อมถอยลง เนื่องจากประชาชนและผู้ประกอบธุรกิจขาดรายได้ ทำให้ความสามารถในการชำระหนี้ต่ำลง ถึงแม้ว่าในปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้คลี่คลายลงแล้ว และสถานการณ์เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวดีขึ้น แต่ปัญหาภาระหนี้ของประชาชนยังคงอยู่ รัฐบาลได้เห็นถึงความสำคัญของปัญหาหนี้ครัวเรือนนี้ และต้องการที่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง จึงได้กำหนดให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีแห่งการแก้หนี้ครัวเรือน เพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขหนี้ครัวเรือน และบูรณาการความร่วมมือระหว่างหลายหน่วยงาน เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาหนี้ให้กับประชาชนและผู้ประกอบการได้อย่างเบ็ดเสร็จ การจัดงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน ในครั้งนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของการแก้หนี้ครัวเรือนตามนโยบายรัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือและส่งเสริมการแก้ไขปัญหาหนี้อย่างยั่งยืน และเปิดโอกาสให้ประชาชนและผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงความช่วยเหลือของภาครัฐอย่างเป็นรูปธรรม โดยในงานมหกรรมจะมีกิจกรรมประกอบด้วย สาม ส่วน ได้แก่ หนึ่ง การแก้ไขปัญหาหนี้สินที่มีอยู่เดิม สอง การสร้างรายได้ผ่านการสร้างอาชีพหรืออาชีพเสริม สาม การสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ประชาชนด้วยการส่งเสริมทักษะในการประกอบอาชีพ โดยการจัดงานในครั้งนี้เป็นการจัดงานครั้งที่หนึ่ง และจะมีกำหนดจัดงานครั้งต่อๆไปอีกสี่ครั้ง ครอบคลุมทั้งสี่ภาคทั่วประเทศ ระหว่างเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงมกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ผมขอใช้โอกาสนี้ขอบคุณกระทรวงการคลัง ธนาคารแห่งประเทศไทย สมาคมสถาบันการเงินของรัฐและธนาคารออมสิน ในฐานะเจ้าภาพในการจัดงานมหกรรมในครั้งนี้ และขอขอบคุณสถาบันการเงินของรัฐอื่นๆรวมทั้งหน่วยงานพันธมิตรที่เข้าร่วมจัดกิจกรรมและร่วมกันประชาสัมพันธ์ในการจัดงานครั้งนี้ สุดท้ายนี้ผมขอเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมงานเพื่อเข้ารับคำปรึกษาในการจัดการแก้ไขปัญหาหนี้จากหน่วยงานต่างๆและผมมองว่างานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน จะช่วยให้ประชาชนสามารถแก้ไขปัญหาภาระหนี้สินที่มีอยู่ได้อย่างตรงจุด สอดคล้องกับศักยภาพในการชำระหนี้รวมทั้งได้รับการส่งเสริมความรู้และการสร้างวินัยทางด้านการเงินเพื่อจะหลุดพ้นจากกับดักหนี้สินได้อย่างยั่งยืนขอบคุณครับ
ใครฟังจบถึงท้ายคลิปบ้างครับ ยกมือหน่อยแล้ว สรุปกิจกรรมปัญหาการแก้หนี้นะครับ ก็จะมีออกมาทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ ถ้ากิจกรรมนี้มีการอัปเดตสถานที่ชัดเจน เดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดให้ฟังนะครับ